ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อาเฮียนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Piece Fighting Path เช่นเคยฮะก็วันนี้มาแนะนำการตั้งค่านะเวลาที่เราจะ PVP นั่นเองฮะแล้วก็ลงดันด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งมันอาจจะต้องฝึกเล็กน้อยฮะเพราะว่าการโจมตีของเราแล้วก็ skill นั้นมันจะเป็นไปตามทิศทางที่เราเลือกตอนเดินเนี่ยนะมันจะเป็นไปตามนี้เลยนะ เพราะงั้นนี่อ่ะมันเลยต้องมีการฝึกนิดหน่อยฮะวิธีการตั้งค่านะเข้ามาที่ตั้งค่าฮะ ป้างเข้ามา <coughs> แล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อใครที่ อยากจะเก็บวิดีโอที่เราสู้ไว้ดูมันจะ save auto ให้นะถ้ากดตรงกลางตรงนี้ฮะ เหมือนเราจะต้องเหมือนจะต้องเข้ามากดเองทุกครั้งนะแล้วมันก็จะ save auto ให้นะ อ่ะอันแรก อันนี้เกี่ยวกับภาพฮะก็ไม่ต้องสุดก็ได้นะแค่นี้ก็พอแล้ว <coughs> อ่านี่ เอฟ พี เอส ก็มากลางๆก็ได้นะ เฮียก็ตั้งประมาณนี้แหละนะ เอามาให้ดูกันฮะแล้วก็ข้างบนนี้ สามอันเนี่ยสามอันบนเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยนะเขาจะปรับมาทางซ้ายทั้งหมดฮะ เพื่อให้มันเป็นไปตามที่เราตีอย่างเช่น อ่าไอตัวลุง ลุงแรลลี่เจ้าดาบฟ้านั่นที่มัน ตีครบสี่ห้าทีแล้วมันจะมี อ่าปุ่ม skill หนึ่งจะเป็นปุ่มกดให้เป็น buff อะนะ buff ตัวเองที่ จะช่วย กันจะช่วยไม่ใช่กันจะช่วย slow เวลาที่เรา กำลังจะโดนศัตรูตีหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วย slow ทำให้เรา อ่ามีโอกาสหนีได้นะมีโอกาส dash หลบได้ อ่านั่นแหละฮะตัวเป็นตัวลุงที่เก่งจริงๆนะ ก็นี่แหละฮะ เพราะงั้นมันเลยต้องไปตีเล่นก่อนไงมันเลย มันเลยต้องอ่าปรับทิศทางการตี เพราะว่าถ้าเราตีไปใกล้มันบางทีทำให้เราโดน skill ได้ใช่ไหมถ้ามันเล็ง auto ให้เราแบบ ตียิ่งตีก็ยิ่งเข้าใกล้ศัตรูฮะเพราะงั้นเลยต้องปรับตรงนี้นะแล้วก็ไปฝึกกันนะ คือมันใช้ได้กับหลายๆตัวนะที่ เอ่อตีทำมาเน้นตีอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็มีเคล็ดลับเล็กน้อยที่เฮียลองมานะ เอ่อเดี๋ยวเข้าไปฝึกก่อนแล้วกัน อ่าเข้าไปตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะ พอดี ไอ ดี เก่าตอนนั้นขายไปแล้วฮะ เพราะงั้นเลยมาเล่นใหม่ฮะ ก็เลยมาแนะนำตัวที่ PVP นะสำหรับคนที่เล่นใหม่ อ่า ตัวแรกก็คือเจ้าโซโลเนี่ยฮะ อ่าดูนะ นี่เวลาเลื่อนใช่ไหม เลี้ยวไปตามทิศทางที่เราตีเลย อ่า มันออกอาจจะยากหน่อยนะ แต่ว่าเทคนิคก็คือนี่นี่นี่ถ้าเราไม่ได้กดไม่ได้กดทิศทางที่เดินเนี่ยนะ skill มันก็จะ auto อยู่ดีฮะ นั่นแหละทำให้มันง่ายนี่ตีต่อได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดเดินไม่ต้องกดอะไรด้วย ถ้าเดินมันจะไปตามทางเราเลยนะทำให้เราเลือกได้ว่าเราจะเออกะว่ามันจะน่าจะพุ่งมาตรงนี้พุ่งดักมาเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าไม่ดักก็ปล่อยแล้วก็กดได้เลย มันก็เล็ง auto ให้นะ เพราะงั้นมันก็จะไม่ยากเกินไปฮะ ก็ลองไปเปลี่ยนใช้กันดูนะ อ่า เจ้าตัวโซโลนี่นะ ไอ skill skill มันค่อนข้างแข็งนะ อ่า skill แรกอาจจะไม่มีเกราะอะไรอะพุ่งไปเฉยแต่ว่า skill สองนี่ เนี่ยกดแล้วจะเป็น อ่า เป็นตัวตัวมันจะแดงๆฮะ นั่นแหละเขาเรียกว่า อ่า super armor ก็คือจะไม่ไม่กระตุกเวลาโดนโดนตีหรือโดนอะไรเงี้ยนะ จะเหมือนขัดไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ ตัวไหนเก่งๆก็คือดูเลย ที่มันมี skill ที่ตัวแดงๆเยอะๆนะ อ่า มันจะขัดไม่ได้นั่นเองฮะทำให้ skill มันแข็งนะ <coughs> อ่ะ เมื่อกี้นะ โอเค ก็ skill แรกก็กดค้างได้ด้วยนะ หาจังหวะทำให้อุ้ยอาจจะหลุดไปจังหวะหนึ่งอะไรอย่างนี้ หรือว่ากดแล้วปล่อยเลยก็ได้นะ หรือว่าแค่ tap เฉยๆก็ได้ชุบไปเลย <coughs> กับอีกตัวหนึ่งอะที่เก่งๆนะสำหรับสายฟรีก็คือนามิเนี่ยฮะ นามิฟรีเอา เปลี่ยนฝั่งมันแล้ววะ สลับกัน เอาเปลี่ยนฝั่งเราไม่ได้อะโอเค อ่า คือ skill นามิมันค่อนข้างที่จะเน้นไปทาง PVP มากกว่าเลยนะ เพราะว่า skill จับมีสอง skill เลยฮะ เป็น skill สองนี่ฟึบไปเลย พายุเข้าไปฮะ ก็แต่ว่าตีมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ ตี combo จะยากหน่อย มันจะหลุดนะ ถ้าตีไปสุดอะไรเงี้ย ต้องรีบพุ่งเข้าไปหามัน <coughs> แล้วก็อีก skill ก็คือ skill ของมันนั่นแหละนะ skill นี้ฮะ ค่อนข้างไกลแล้วก็เอ่อเรียกว่าทำทำ damage ทำจังหวะได้นานเลยทีเดียวนะ skill แรกก็แค่เนี่ยหายตัวเป็นตัวหลอกเฉยๆนะ <coughs> โอเค skill คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะ ว่าเออ skill จับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นให้ดูสักตาแล้วกัน rank กำลังตึงๆเลยฮะตอนนี้ ก็นะเพิ่งรีมาใหม่ รีวันที่หนึ่งฮะ ปิดแรงวันที่อ๋อ วัน วันวันวันสิ้นเดือนนะว่า เวลาประมาณ ห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละนะจะปิดแรง โอเคไปฮะเออเออวาร์ปเลย โอ้โหแล้วดูตัวที่เจอฮะอือหือ ตัวตึงทั้งนั้น เอ้ย โอเค เฮ้ยโอ้โห skill มันนานมากเลยนะ อืมบวกกับหนวดขาวเหนื่อยอยู่เนี่ย อือหือโดนอีกแล้ว ฮ่า เฮ้ยพอบวกกับไอ้เจ้านี่ได้นะเจ้าเงาโหแต่อาคานี่ไม่น่าไหวอะ โอ้โห skill แม่งนะ <coughs> skill ค่อนข้างที่จะแข็งเลยฮะ เฮ้ยกดแล้วไม่ติดอ่ะ โอ้โห ลงมาบิงใส่หน้าเลยฮะจ้าเลย อือหือโดนอีกแล้วนะ skill จับแบบ อืมแรงแรงคิดไป เอามันไปไหนวะน่ะ อ้าวไม่อยู่ฮะเรียบร้อยเลย อิช น่าจะอ่อนให้อ่ะนะ เป็นไงวะ อืม เน็ตหลุดไปหรือไงฮะ ตัวนี่แบบตึงๆเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตาแล้วกัน มันจะหน่วงๆหน่อยนะ ปิงประมาณร้อยหนึ่ง อุ้ย โอ้โห วาร์ปเลยเว้ย เนี่ยป่าไปนะ โอกาสโดนเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นบอทแล้วว้าย เฮ้ย โอ้ช บอททุกคนวะเนี่ย น่าจะบอทนะ เนี่ย ถ้าตีครบเนี่ยมันจะหลุดนะไอ้เจ้านามินี่ ต้องรีบพุ่งเข้าไปก่อนนะ เนี่ย เอาหลุดมาเนี่ย เนี่ย กว่ามันจะ ควงกระบองนะ <laughs> เฮ้ย กดผิด กดนี้นะ เอาหลุดเลย อันติก็จะโดนประมาณรอบตัวเลยนะ ใช้ค่อนข้างง่ายอะ ประมาณเสี้ยวหลอดหนึ่ง อ่า แรงเยอะนะ อุ้ย เออ เรียบร้อยฮะ อู้ไม่ทันนะ แดชหมดฮะ มันเลยต่อไม่ได้นะ เฮียตีแบบหยุดไม่ได้ว่ะ มันกดรัวเกิน เฮ้ย โอ้ช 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 อุ้ย ไม่โดน น่ะ นะ อันติ <laughs> เอามาเพื่อฆ่าพวกสายตีไกลโดยเฉพาะนะ โอ้ช วุ เฮ้ย อ๋อ โดนเฉย เอ้า หลุด เนื้อ ก็ให้เป็นสองตัวหลักนี้นะ ที่จะ เอาไว้ยืน PVP ได้อยู่นะ เพราะว่าบางทีตัวฟรีก็อีกสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย หรืออาจจะสองตัวก็ได้นะ เพราะนามีร่างนี้ก็ดูเหมือนจะง่อยๆ แต่จริงๆมันเก่งนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ <coughs> ก็นั่นแหละฮะ อย่าลืมมาตีกันนะ วันละสองให้ชนะวันละสองตาหรือสามก็ได้นะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะ เครื่องร้อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย